แต่ก็ต้องบอกว่าพี่ตานี่ก็เป็นเจ้านายที่น่ารักนะเพราะว่าเรื่องครอบครัวบางทีก็จะไปวุ่นวายอะไรมันก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ใช
ค่ะ
่
ค่ะมาที่ข่าวนี้กันดีกว่าค่ะป๋าเทพของเรานั่นเอง
อ่ะ จ้ะ
ทำไมคะ
หลังจากที่มีข่าวว่าถูกฟ้องล้มละลายป๋าเทพก็ได้จัดคอนเสิร์ตเพื่อหา
อืม
เงินไปปลดหนี้
ค่ะ
ค่ะ
ธนาคารแล้วก็มีพี่ๆน้องๆเนี่ยมาช่วยกันทั้งร้องทั้งเล่นทั้งคอนเสิร์ตเลยได้ข่าวว่าสนุก
อืม
ใช
โอ้เห
มากๆ
่
รอ
ล่าสุดพอรู้ว่ามีงานคอนเสิร์ต Samed in Love นะคะที่จัดขึ้นเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเฮติ
อืม จ้ะ
ที่เกาะเสม็ดนะคะป๋าเทพก็เลยขอร่วมแจมร้องอีกคนหนึ่งด้วย
อ๋
โอ้น่ารักจัง
คือเหมือนไปช่วย
อ
มีคนช่วยป๋าป๋าก็ช่วยทุกคน
ค่ะ
ได้เจอป๋าเทพครั้งนี้นะคะเราก็เลยต้องขออัปเดตหนี้สินว่าตอนนี้เคลียร์กับธนาคารไปเรียบร้อยหรือยังและยังเป็นบุคคลล้มละลายอยู่ไหมคะป๋าเทพ
อืม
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 ก็เคลียร์กันเลยว่าตั้งแต่จากคอนเสิร์ตมาได้เงินมากันเลยเคลียร์เข้าไปซะมันจะได้จบแล้วทีแล้วก็โอเคมันผิดพลาดไปแล้ว บอกว่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราผิดพลาดเองเราคงจะไม่เสียใจหรอกส่วนอื่นที่ทำให้เราผิดพลาดไงบางครั้งเราก็มานั่งเสียใจก่อนที่เราจะทำลงไปอะไรคิดให้ดีนะดูให้ดีซะก่อนเพราะว่า มันหนักนะขอกู้เขาแล้วหรืออะไรเงี้ยเราต้องรักษาให้ตรงเป๊ะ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 อะไรเงี้ย
เข็ดกับการกู้แบงก์อีกไหมครับ
ว่าเข็ดก็ไม่คงไม่ได้เข็ดอะไรหรอกเพียงแต่ว่ารัฐบาลช่วยนอกระบบเสร็จแล้วว่าอยากจะให้เขาช่วยในระบบหน่อยว่าให้มีกฎกติกาหน่อย
ยังเป็นแบบบุคคลล้มละลายหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ทำถึงล้มละลายเพียงแต่ว่าป๋าก็เอาเงินให้เขาแล้วมันก็จบมันไม่มีอะไร